นี่จับนี่ไหม เอาไป ดึงไป อันนี้ไม่ต้อง ดึงไป
มาทางนี้ มาทางนี้ รถ รถ มาทางนี้ เข้าข้างทาง
เอาดึงไป
ไม่ไหว อ๋อ พ่อ มันไม่ไหว ไม่ไหวเหรอ โอเคแล้วนะ ไปหาพ่อไปทีนี้ พอวาง วาง ได้แล้ว ได้แล้ว แค่นี้ก็ได้แล้ว โอเคแล้ว เก่ง